เช้าของวันใหม่ของทุกๆวันนะครับ สรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่าก็ย่อม เสาะแสวงหาออกทำมาหากิน ทุกจำพวกทุกชนชั้น เพราะฉะนั้น ธาตุสังขารขันธ์เป็นเรื่องจำเป็น ในการที่เราจะต้อง นำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมาบำรุงธาตุขันธ์ของเราให้มีชีวิตยืนยาว สืบต่อกันเป็นวันต่อวัน นะครับเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นที่อ่าง บัวนะครับที่อ่างบัวที่บ้านอาจารย์เอง ครับ เห็นแล้วก็ทุกสรรพสัตว์ในโลกนี้ ก็ล้วนแต่การเสาะแสวงหา นะครับเป็นนักล่าฝันทุกจำพวก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันคือการแบ่งปัน การรู้จักการให้การรู้จักการ หนุนเกื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สำหรับผู้ด้อยโอกาสกว่า นะครับแม้นว่า เป็นสัตว์จำพวกเดียวกันแต่บางสัตว์บางตัว คนบางคนก็ยังมีความทุกข์ร้อนยังมีความลำบาก เป็นคนพิกลพิการ ก็มี แต่สิ่งเหล่านี้จะอยู่ได้ด้วยการพึ่งพา คนที่ไม่มีก็อาศัยคนที่มี คนที่ไม่ได้ก็ต้องอาศัยคนที่ได้เอื้อเฟื้อเจือจุนกันไป นะครับเพราะฉะนั้นเมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก มุทิตาคลายโศกให้สดใส กรุณาหายโศกเศร้าเบากายใจ อุเบกขาพลอยดีพลอยวางใจ ให้เป็นกลาง นะครับเช้านี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ